สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาแนะนำกิจกรรมประเมินพัฒนาการเด็กอีกเช่นเคยค่ะ เรื่องในวันนี้นะคะก็คือเรื่องการรับลูกบอลที่กระดอนจากพื้นได้ค่ะ อุปกรณ์ที่เด็กทุกคนจะต้องเตรียมนะคะก็คือลูกบอลค่ะ จะมีรายละเอียดกิจกรรมอย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะ
ในกิจกรรมนี้นะคะ ขอความร่วมมือให้ผู้ปกครองช่วยปาบอลลงที่พื้นค่ะ เพื่อให้ลูกบอลกระดอนให้เด็กๆสามารถรับได้นะคะ เด็กๆจะต้องใช้มือทั้งสองข้างในการรับลูกบอลนะคะ โดยไม่ใช้ท้องในการช่วยรับเลยค่ะ
กิจกรรมนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วก็สนุกด้วยนะคะ เด็กๆคนไหนนะคะที่รับลูกบอลด้วยมือทั้งสองข้างได้แล้ว อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอมาฝากคุณครูในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ จะรอดูคลิปวิดีโอจากเด็กๆคนเก่งทุกคนค่ะ แล้ววันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ